สดาอตดีวแมาตาผู้แสบร้อนละนเวชมว่าลเมาทผู้พดทุโระโอ้ชปะนะกดดีกมียาตัวน้องล่สยนุนอยมาหาเนาะเะสอจอกวายะมอกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์อะไรเนาะเอบ้าันเนีมอสัตนาหุทัดเมอสัตที่ะเ่เอาไว้ต่เทียบะเอจเลหนังสือดินไม่กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์แบ้าเอะทีแวนหนังสือเนบุย เอาไว้จะสอนนี่นะนะจะแก่ต well. ่ซื้อได้เลอะๆโตนะจะสอนมาแต่่าเลอเนะเนี่ละลาไอเราสาววีซซลูนะไอเราสาวีตาลเนี่ยปาเวมือบ้านลาบ้านเนี่ยอมมีเวลินะเกะทอมมีละอวาระตามีนะตาลาราคาดูขราามีซาเตวว้ามาน่ยกสไวลัวไว้นะมาเซโนมี่มีข่าลนเลนี่ปาร์ตี้เนปาร์ตี้เนปาตี้

ไเอราสวีไปบ้ามาเชียร์อเดอไปเอราสวีเด้อไปบ้ามิคุก็คือไม่อะไเอราสาน่บามีคุก็คือเมรล่อะเราแวมิวหนังเตม่าอ่ะเอาแวมิวมันดีแล้วมันดีหรอเดอเดินทุกคนมาเตโปเตลีทุกเนี่ยอ๋อมาเตโปเตลีอะไรมาเซ่อหนาไว้ตลอดมีตาเซ่อไว้อ๋อ อามาเขาสับ่ออืมนี่ว่าเืว่าเพื่อบ้าละเฮ้ยย่าไปโผล่ละมาบ้คนนี้ฮอตัดเไปอตัดแไปสยสสเนี่ยปะอแวดดอนน่ะเนเอาไว้ในมือวรันลีนะมือวรันอะวากันก็ุเลย้ยงจะกวาดเอาดทอดสามมีน้อง่าปุยนุยปะชมวยมอ๋อบาด้ตัดเตต่าได้วรนออะว้ อาตาก็มีลักีวันาเวก็หุ่เธอออมเมีอทีกเลยมาแล้วล่ะแลขวคอก็ออมเมแล้วก็ทอดเด้อว่าไม่มีผ้าชากแกว่าเมย์จะพอวบอบ้านหลมพีบ้าแลมมาแต่บ้ามาจะเลยะชั่วโมงที่เดียวมาเตี้ยอาเวก็เกิ้อะไรโดนจิเถอยระยะพงเลยอาเวตัดทดาลลักขี้แต่ละมือบ้าหุ่นนี่เลยมือบ้านลาบ้าลินเตยหุ่นเตี้ยตาหท่นเอบุลเลมารายาละ

แ้าเต็มหนี่สทอวเีไม่เป็นลยนะวันนี้แล้วขอลำมีค้าเดือดสว่อมีค้าวแต่ได้เดือบุลสานะแล้วกต่ๆๆๆอมีค้าจ้าแล้วแต่เดอะแหกกราหรอะามื้อว่าได้กอเ้ยถามือว่าน่ยสา์ทอดบ้านดิเลมาสิเนี่ยสา์ทอดเออเอาไปมีคาแต่เดอะสา์ทอดอะรอยล่เดี๋ยิเนี่ยว่าป่าเล มันกาข้อไหนมีขูคือะรเวาตุ่เขวมายดเท่เท่เทาทพุกาไปเอลซาวีเดิบบ้ามาใหญ่หล่อแต่แต่่าเอลซาวีแบบบ้าโอ้คือมีคือก็คือเม่อะเวแต่แบมีครูก็คือนหเมียแล้วเวมิออนดับหมาเวมิออนดีเละเด็ดดุขอพิปเตโพเทลีด้วเนี่ย โอ้ยเดี๋วยวพอดีเยมาเสีย่วันนี้มีลัวกนอนารกจาเลยเอาไสัตทอสัตดีวะเวรีก้ชมวอ๋อเสียอันเสียอนี้เอาไถ้ามาสาัตทออาจะมามาอะไรเนาะเอาไแต่กว่าเรามามีแต่วเดินน้ำมันล้วนเไนจะหล่อนเดิมาาดมาเนี่ยเดินล้วนหรอเาเดินล้วนโพนนเดิมมาเนี่ย ออดเดอร์บัมไฮล็อปป้าว้ามีผ้าชุดมาอืมนี่ปะเขย่าเดอร์เขย่าล่ะวันนี้ถ้าจะมีผ้าก็มาแล้วมีน่าจะอะไรม้าเดนน่ะอ๋อเมียวป้าอะไรผู้ใดแต่เกจี้อะไรกูดูอ่ะมีผ้าชุดมาอ๋ออ่ะไปดูกลอเรียกันนะป่ะชุดมาวันนี้อะอ่ะเวร์ โอรราใครกว่าท้ากคุดูยเล่ะนี่วก็กรว er ะวาวจับปั่นเนี่ยบละเวนี่ราล่ะเนี่ยว่าตามาราจาแต่เพ่อกำมันดีเราเดบกต้นโพด่ะลว่าโพดไม่หรอเออลว่าโพดไยเอาไว้เด็บละเวไทยมาเวแตตเทะเทตไทยเทมาเวเด่น่ะมาเวเหตเหตละตาเมื่อก่ากวาดไตาแด้ตาเพื่อน นำมาดีเหรอเดะเต้นโพอะมาแวะเททรัตเตอไม่ได้ชูบ้าเรื่องชูดิอารัตเตอวนานชูอ่ะโอ้ไม่ช่วยโอ้่ามาด้กวี่มาด้ตมมาคนะสื่อนะสืออะสิสือสื่สือะอัตตดีโคกว่าแบบมาตาปุแซบร้อนลันาไว้ช่มก็รเมาท์ทัทุบโรดอะแต่เฮ้ยเวลาชาวพกวมามาเฮ้ยจะมาอุทุบโรยมาททุบโรใจเลยเลยมึงขี่ด้านอะ่ยแต่ว่า จะมาอุปทุกพลยมาอุปท so ุกพลอลยเว้อามีพราวเดินน้าหัวเวเออสู้กันหนอสากันนอดเมื่อขี้ตั้งน้ารเลยไม่อุปชาราโอ้เนาะเวนเน่ยคือกระร้ามาโชเน่เตะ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 เตว่าด้วยร้ามาโชเนี่ยเซเวชเชนเนี่ยแล้กูดูแล้วก็จะแบบว่าถ้าเธอหาที่กลมสุนีเราไม่เฮ้ยมาอุปทุกรมาอุปทุกพลเลว้ยเแหละมีพราวเดิไล <S preach science> gọi à? là mà mình này là qua về mà nó mình là cũng đúng đấy của chú của cha nó Chúng mới là bằng cả là bắt là chả về để the mứ để nó vào đầu thắt cổ mình xuống mà tay mình nó cắt rút luôn để chả là thế của chú của cha nó mình nó là ghẻ quá nên là ghẻ khơi mà lép đi để bắt để má về đê này thế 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 này là, ta sweep, rồi mà đây là dịch sử dân gian mà đã ba phù là đã tay ra ta là đã về thử ra chỉ còn một sâu về lấy như này phù là có mà mau phát thuốc nó Màu phát thuốc rồi wow về mình phá bỏ hòa trong mây quả nào là bắt đèn anh em vậy anh em ở đây có cái còn lại đi mà đó ăn là ở là quên là thế đó thế là biết chết đã มาราอยคูจะต่อปัตติ้านนะปัตติ้านนะอัก็จะเดจะเลรอูเตนโพหอเต้นอมาเดมนมาเดนเดี่้นสีงหญาป่ะตที่กนอมีเลโอ้โคนเต้นเตมา่มาเดนมามาเดนเฮ้อนาริกาถ้ามเตนาเดมาเอมาเดนเตมาลาเวโลลาเวโล่เสีหยาเตมาวานอบลอยนะ ว่ะเอาเวนเน้นไม่มีพระแม่ม,มาเมาลว่า,ววา,าก้เลยป่ควดามาส้โมัามาพีน่นมาเล็กนีน่นมาไม่ไม่มาเดน่ะตาไม่ทุกโลนันบาโลหักโอยนแหละวะ